Headline หนึ่งสามห้า รายการวิเคราะห์ข่าวสุดกระชับเข้าประเด็นเน้นประโยชน์สังคมเพื่ออนาคตร่วมกัน ทุกเรื่องราววิเคราะห์ด้วยมุมมองเป็นกลาง เน้นหลักเหตุผลเพื่อนำประเทศก้าวไปข้างหน้า Headline หนึ่งสามห้า เชิญฟังเพื่อเข้าใจสังคมไทย อย่างแท้จริงไปกับเราสองสาว เจ ที และ เจ บี ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็น เจ ที นะคะ คนเดียวก่อนนะคะ ที่มาพบกับเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้คุณ เจ บี ติดภารกิจสำคัญกับครอบครัวนะคะ วันนี้เองในเชิงการเมืองก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะ ได้มีคำสั่งนัดฟังคำพิพากษาในเรื่องของการบังคับโทษจำคุกของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกรณี การรักษาตัวชั้นที่สิบสี่ที่โรงพยาบาลตำรวจอะค่ะ โดยที่ไม่มีการจำคุกแม้แต่เพียงวันเดียวเนี่ยค่ะว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่แล้วก็มีการบังคับโทษถึงที่สุดหรือยังนะคะ ซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะศาลเองก็มีคำสั่งพิพากษาแล้วนะคะว่าให้ คุณทักษิณชินวัตรอะค่ะต้องกลับไปรับโทษให้ครบหนึ่งปีอีกครั้งนะคะ โดยศาลระบุว่าการรักษาตัวของนายทักษิณชินวัตรที่โรงพยาบาลตำรวจอะค่ะในเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะคะ ไม่สามารถนับเป็นการ คุมขังได้นะคะให้มีการ นับโทษเริ่มต้นใหม่ส่วนเงื่อนไขที่มีการโต้แย้งแก่ศาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาการป่วยต่างๆนานานั้นศาลเห็นว่าฟังไม่ขึ้นนะคะ และเห็นว่าการส่งตัวไปโรงพยาบาลของโรงพยาบาลตำรวจของกรมราชทัณฑ์นะคะ ถือเป็นการเตรียมการเอาไว้แล้วอะค่ะแล้วก็ส่วนการที่อ้างว่า มีการอภัยโทษให้แล้วนะคะให้ไปรักษาตัวข้างนอกได้ตรงนั้นก็ฟังไม่ขึ้นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเองในตรงนี้นะคะก็สรุปง่ายๆคือ คุณทักษิณชินวัตรต้องกลับเข้าสู่เรือนจำโดยก็เป็นเรือนจำพิเศษ เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ เป็นเวลาหนึ่งปีนะคะซึ่งล่าสุดค่ะก็ รถของกรมราชทัณฑ์ก็ได้มารับตัวคุณทักษิณออกไปจากสถานที่ไปจากศาลแล้วนะคะเพื่อไปที่เรือนจำแล้วค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะก็ต้องย้อนความกันเลยค่ะทีเดียวค่ะว่า เป็นความยืดเยื้อมาอย่างยาวนานนะคะสำหรับคดีคุณทักษิณซึ่งได้รับการลงโทษทั้งหมดมี แปดปีนะคะแต่ได้รับการอภัยโทษเหลือหนึ่งปีนะคะ โดยเป็นคดีทุจริตสามคดีนั่นคือคดีทุจริตกรณีที่ดินรัชดาภิเษกจำนวนคุกสามปีคดีหวยบนดินจำคุกสองปีแล้วก็คดีธนาคารกรุงไทยนะคะการปล่อยกู้ให้กับกฤษดามหานคร จำคุกสามปีนะคะซึ่งรวมกันก็แปดปีค่ะแต่ได้ยื่นขออภัยโทษเหลือโทษเหลือหนึ่งปีนะคะ ซึ่งจะว่าไปแล้วนะคะ ผลที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเอ่อเป็นเรื่องที่ดีต่อระบบกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยนะคะ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าเอ่อมีหลายฝ่ายเชื่อว่าคุณทักษิณเองเอ่อไม่น่าจะกลับมาแล้วนะคะ เพราะว่าได้เดินทางออกจากประเทศไทยไปเมื่อวันที่ สี่ กันยายน เอ่อที่ผ่านมาไปที่ประเทศดูไบนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเอ่อคุณทักษิณก็ได้ตัดสินใจกลับมาฟังคดีแล้วก็ยอมรับโทษจำคุกดังกล่าว แล้วก็ได้โพสต์ให้ทีมงานโพสต์นะคะว่า เอ่อคดีต่างๆเกิดขึ้นในช่วงหลังรัฐประหาร เอ่อ สองห้าสี่เก้า แล้วก็การตัดสินใจครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้ ก็ถือว่าเป็นความกล้าหาญ ครั้งหนึ่งที่สำคัญมากๆของคุณทักษิณชินวัตรนะคะ เพราะว่า แทบจะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณทักษิณจะตัดสินใจในรูปแบบนี้ทั้งที่ในแง่หนึ่งก็อาจจะ โดยความมั่นคงที่คุณทักษิณมีอาจจะแบบสามารถใช้ชีวิตที่สบายในที่อื่นได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็คือเข้าใจว่าเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา คุณทักษิณเองก็ได้เอ่อเหมือนหลบหนีมาแล้วนะคะเอ่อแต่ทั้งนี้นะคะ ถ้าเรามองในเชิงของมุมทางมุมมองทางการเมือง ก็เชื่อว่าการรับโทษครั้งนี้ค่ะ น่าจะเป็นประโยชน์ต่อตระกูลชินวัตร แล้วก็ของระบอบทักษิณโดยเฉพาะของพรรคเพื่อไทยที่คุณทักษิณสร้างมานะคะ เพราะว่าเอ่อแน่นอนว่าการที่คุณทักษิณยังอยู่อยู่ในประเทศก็จะถือว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณต่อไป ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะ คุณแพทองธารเอง ลูกสาวนะคะ ก็ได้บอกเหมือนกันว่าคุณทักษิณยังเป็นผู้นำจิตวิญญาณของ พรรคเพื่อไทยต่อไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ จากที่หลายฝ่ายเคยคาดการณ์ว่าถ้าไม่มีคุณทักษิณพรรคเองอาจจะแตกสลายได้ เพราะฉะนั้นณจุดนี้คิดว่าพรรคเพื่อไทยก็ยังอยู่แล้วในอนาคตแค่เพียงหนึ่งปีนะคะ คุณทักษิณก็จะยังมี บทบาททางการเมืองได้อีกต่อไปนะคะ อันเมื่อประเมินแล้วค่ะ ก็คิดว่าเขาคงมองว่าการกลับมาครั้งนี้น่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นผลดีต่ออนาคตของตัวเองมากกว่า สำหรับสังคมไทยนะคะ เรื่องนี้เราได้เรียนรู้อะไรนะคะ ก็ ต้องยอมรับว่ากรณีที่เกิดขึ้นใน เกือบสองปีที่ผ่านมาคนไทยจำนวนมากได้ตั้งคำถามกับกระบวนการยุติธรรมของคนไทยตลอดเวลาที่เราไม่ได้เห็นคุณทักษิณจำคุกนะคะ แต่ว่ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นที่สิบสี่ แล้วก็มีคำถามที่ว่าแบบ คุกของเมืองไทยมีไว้มีไว้ขัง คนจนแล้วก็หรือว่ามีไว้ขังหมาณวันนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็อาจจะทำให้ เราหลายคนได้เปลี่ยนมุมมองว่าแบบอย่างน้อยกระบวนการยุติธรรมรัฐกระบวนการยุติธรรมหลักนิติรัฐของไทยที่ต้องปก ปกปกครองทุกคนอย่างเท่าเทียมการบังคับใช้กฎหมายทุกคนต้องมีความเสมอภาค ดูเหมือนว่าจะเป็นจริงขึ้นมาบ้างคือไม่มากก็น้อยซึ่งค่อนข้างโพสิทีฟต่อประเทศไทยของเรานะคะ ทั้งนี้ค่ะ ต้องติดตามกันต่อไปว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นของกรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ อีกหลายๆคนเนี่ยนะคะที่อยู่ในการสอบสวนสืบสวนของคณะกรรมการปปชค่ะบุคคลเหล่านี้ค่ะที่มีส่วนร่วมที่ทำให้คุณทักษิณไม่ต้องรับโทษหรือว่าอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ นานหลายเดือนเนี้ยค่ะเขาเองก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบในครั้งนี้ด้วยนะคะ ค่ะก็เชื่อว่าเรื่องนี้นะคะก็จะเป็น เรื่องสำคัญที่จะทำให้นักการเมืองในอนาคตนะคะได้ ตระหนักนะคะไม่ว่า อาจจะมีอำนาจแค่ไหนแต่ว่าวันหนึ่งอาจจะกลับมายืนอยู่จุดนี้จุดที่ต้องเข้าตารางถ้าทำผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นก็คืออยากจะให้ทุกท่านได้เรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณครั้งนี้นะคะอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ค่ะก็มีนักการเมืองหลายท่านนะคะที่ ถูกตัดสินจำคุกนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณภูมิสารผลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในกรณีของจำนำข้าวคุณบุญทรงเตยาภิรมย์นะคะแล้วก็ เป็นคดีจำนำข้าวเหมือนกันนะคะซึ่งก็ได้พ้นโทษมาแล้วนะคะก็มีคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ต่างๆเหล่านี้ค่ะถือว่าไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับสังคมไทยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สังคมไทยจะต้องเรียนรู้กันต่อไปเพราะว่า เราทราบดีกันค่ะว่าประเทศไทยมีจุดอ่อนมากๆในเรื่องนึงก็คือเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งเรื่องนี้ค่ะถ้า มีการตัดสินหรือว่าบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นก็น่าจะทำให้บ้านเมืองของเราแบบ เติบโตหรือว่าแบบก้าวหน้าขึ้นได้อีกมากนะคะเพราะว่าแต่ละปีอะค่ะเราก็สูญเสียงบประมาณต่างๆให้ไปกับการคอร์รัปชันครั้งนี้ค่ะก็อยากจะแบบว่าให้กระบวนการยุติธรรมได้รักษาโมเมนตัมเนี้ยนะคะให้สืบเนื่องต่อไปอะค่ะเพราะว่าแบบคนทำผิดต้องได้รับการลงโทษแล้วก็ผลประโยชน์ต่างๆก็จะได้กลับมาสู่อย่างประชาชนคนไทยอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ค่ะก็ ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่า ในอนาคตจะมีนักการเมืองที่ จะถูกตัดสินเหมือนคุณทักษิณอีกไหมเพราะในแง่หนึ่งก็อย่าลืมว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรน้องสาวของคุณทักษิณเองก็ยังมีโทษจำคุกห้าปีใน เกี่ยวกับเรื่องกรณีเรื่องจำนำข้าวอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ รวมถึงกรณีอื่นๆที่เป็นที่สัง ที่สังคมไทย จับตาอย่างมากนั่นก็คือเรื่องของการถล่มของตึกสตง.ก็เช่นกันนะคะตรงนี้ก็มีการคาดว่าอาจจะเกี่ยวเนื่องกับการคอร์รัปชันที่ทำให้คุณภาพของตึกไม่ได้มาตรฐานมากมากนักต่างๆเหล่านี้ค่ะ เป็นเรื่องที่สังคมไทยจับตามองแล้วก็อยากจะให้มาตรฐานคดีครั้งนี้ค่ะเป็นประโยชน์เพื่อที่จะพัฒนาการเมืองไทยไปข้างหน้าซึ่งถ้าพัฒนาการเมืองไทยได้มันก็หมายความว่าประเทศไทยเองก็จะได้รับการพัฒนาเช่นกันค่ะ และนี่คือ Headline หนึ่งสามห้า รู้ให้ลึกมองให้ขาดวิเคราะห์ให้ไวเพื่อประโยชน์ของประเทศไทยประจำวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่อยู่กับเรานะคะ ฝากติดตามกดแชร์และส่งต่อพอดแคสต์นี้ให้กับเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวคุณด้วยค่ะ แล้วก็ติดตามเราได้ทางแอปพลิเคชัน X และ YouTube นะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ